สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้จะมีอัปเดตเรือนอควาเรียมนะครับ เรือนปลาที่เราเลี้ยงปลานะครับ จะอธิบายก่อนนะ ดูคุณผู้ชม เห็นไหมครับ มันเปลี่ยน ปลาเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ผมจะอธิบายสตอรี่เรือนปลา ถ้าคนซื้ออควาเรียมอยากเลี้ยงปลา มันจะน่าจะได้ช่วยนิดหนึ่ง ที่ผมบอกเมื่อก่อนพ่อผมเขาเล่นอควาเรียม เขามีประมาณสี่อัน นี่ไม่ใช่ประมาณ เขามีสี่อัน สี่อควาเรียมสี่อัน 200 ลิตรสองอัน 300 ลิตรสองอัน เยอะมาก แล้วมีปลาพิเศษมา ไปซื้อปลาต่างจังหวัด ไปแบบเลี้ยงปลาแบบจริงจังมาก แล้วผมแต่เด็กผมรู้แบบวิธีการเลี้ยงปลานะครับ แต่ว่าไม่ค่อยเลี้ยงเอง แล้วก็เราก็ Kosha ก็ซื้ออควาเรียม ที่ทำไมก็ถึงซื้ออควาเรียม เรามีวิดีโออยู่ในช่องเราแล้วนะครับ แล้วก็ไปซื้อปลาที่ตลาดจตุจักรนะครับ เขามีปลาขายเยอะ ซื้ออันแรก ซื้อกลุ่มแรกนะครับ พวกแรก ในประมาณ 1 สัปดาห์ตายไปหมด แต่ว่ามีลูกปลาตัวหนึ่งก็ได้ลูกปลานะครับ แล้วลูกปลาก็อยู่ไปเรื่อยๆ จนตายเกือบหมดเลยนะครับ แล้วพี่หนูนาไปซื้ออีกรอบนะครับ ส่วนตลาดจตุจักร ซื้ออีกรอบ ปั๊บ ตายหมดอีก แล้วมีลูกปลาด้วยนะครับ แต่จากปวกลูกปลาแรกนะครับ ได้อยู่แค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ตายหมดนะครับ เราเหลือแค่สองตัว ลูกปลาสองตัวนะครับ เล็กๆ แล้วเราคุยกับพี่หนูนา เราจะไม่ซื้อปลาแล้วนะครับ อะไรก็แบบอยู่ได้ก็อยู่ ถ้าไม่อยู่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร จบนะครับ เพราะว่าปลามันไม่เหมาะกับเรา แล้วพี่หนูนาไปที่ตลาด แล้วที่ตลาดขายปลา 20 บาท ได้หกตัว แล้วพี่หนูนาซื้อนะครับ แล้วตัวนี้มันแข็งแรงมากเลยนะครับ ตอนนี้เป็นแบบสัปดาห์ 2 สัปดาห์นะครับ เขาไม่ตายนะครับ เขาอยู่หมด อยู่แบบเห็นแบบแข็งแรงนะครับ แต่ว่าปลาแรกนะครับ เขาน่าจะมีเชื้อโรคหรืออะไรสักอย่างติด แป๊บเดียวประมาณ 5 วัน ไม่ถึงสัปดาห์หนึ่งตายไปหมด ลูกปลาก็ตายนะครับ แล้วตัวนี้มัน โอ้โห แข็งแรงมากเลย 2 สัปดาห์ แล้วก็มีลูกด้วยนะครับ ดูแบบเต็มหมดเลยนะครับ ประมาณ 10 ตัว แต่ว่าผมไม่เห็นตัวนึงมันหายไป อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ ผมเห็นเขาแบบไม่ มันแบบไม่ใช่แบบชนิดที่อยู่ข้างหน้า มันเขาหันไม่เหมือน เพราะฉะนั้นน่าจะไม่ใช่แบบพันธุ์เดียวกัน อันนี้คือดูน้ำนะครับ น้ำมันดูไม่สะอาดนิดนึง ผมจะเปลี่ยนน้ำไปแล้ว เปลี่ยนน้ำ มีแพลนเปลี่ยนน้ำนะครับ เนี่ย มีน้ำรออยู่ รอเปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนะครับ ผมรู้สึกว่าไปซื้อปลาที่สวนจตุจักร มันที่ตลาดจตุจักร ปลามันน่าจะต้องดูแลดีๆ นะครับ ดูแลดีกว่านี้นะครับ น้ำต้องแบบพิเศษ น้ำต้องแบบสะอาดๆ อะไรสักอย่าง แต่ว่าตลาด โอ้โห แข็งแรงมาก ดีใจนะครับ ก็คืออัปเดตปลาเรานะครับ จะเลี้ยงต่อ ดูเขาเป็นยังไง แต่ผมอยากได้ปลามีสีขาวนะครับ ผมไม่อยากได้สีดำ แต่สีดำก็ได้นะครับ แต่ว่าอยากได้สีขาว สีขาว สีเหลือง เขาดูสวย ตอนนี้ผมดูลูกปลามันส่วนใหญ่ก็เป็นสีดำ สีดำกับสีเข้มๆ นะครับ สีแบบสีเทา สีเงิน เข้ม ลองดูอีกทีหนึ่ง เขาโตเขาจะเป็นยังไงนะครับ แต่ลูกปลาพวกแรกกับพวกสอง อาจจะพวกสองอาจจะอยู่ แต่พวกแรกอาจจะไม่อยู่แล้ว ผมไม่เห็น เพราะว่าตัวนั้นมันใสๆ นะครับ มันขาวๆ ใสๆ แล้วไม่เห็นเลย